วันนี้วันดี
วันนี้วันดี
เป็นวันคล้ายวันที่
เป็นวันคล้ายวันที่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ได้อุบัติด้วยรูปกาย
ได้อุบัติด้วยรูปกาย
บนแผ่นดินกลางน้ำรูปใบบัว
บนแผ่นดินกลางน้ำรูปใบบัว
ท่านสมบูรณ์ด้วยบุญบารมี
ท่านสมบูรณ์ด้วยบุญบารมี
ทรงใช้ทรงไว้ซึ่งวิชาธรรมกาย
ทรงไว้ซึ่งวิชาธรรมกาย
ยิ่งใหญ่ด้วยมหากรุณา
ยิ่งใหญ่ด้วยมหากรุณา
สมบูรณ์พร้อมด้วย
สมบูรณ์พร้อมด้วย
โพธิสัตว์จริยา
โพธิสัจจริยา
ทรงคุณแห่งอาจารย์
ทรงคุณแห่งอาจารย์
อันไม่มีประมาณ
อันไม่มีประมาณ
ชี้นำวิธีการปฏิบัติธรรม
ชี้นำวิธีการปฏิบัติธรรม
เพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
เพื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน
อันเป็นที่พึ่ง
อันเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่ออนุเคราะห์ต่อชาวโลกทั้งหลาย
เพื่ออนุเคราะห์ต่อชาวโลกทั้งหลาย
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนาน
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้ตามระลึกถึง
ได้ตามระลึกถึง
พระคุณอันยิ่งใหญ่
พระคุณอันยิ่งใหญ่
ของพระมงคลเทพมุนี
ของพระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมารนี้แล้ว
พระผู้ปราบมารนี้แล้ว
ขอถึงพระรัตนตรัย
ขอถึงพระรัตนตรัย
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยธรรมประทีปแก้วทั้งหลาย
ด้วยธรรมประทีปแก้วทั้งหลาย
ด้วยอำนาจแห่งความตั้งใจ
ด้วยอำนาจแห่งความตั้งใจ
บูชาพระมงคลเทพมุนี
บูชาพระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
จงปราศจากทุกโศกโรคภัย
ทั้งอุปัทวันตราย
ทั้งอุปัทวันตราย
จงพินาศสิ้นไป
จงพินาศสิ้นไป
ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
จิตใจแกร่งกล้าร่าเริง
จิตใจแกร่งกล้าร่าเริง
บันเทิงอาถรรพ์ในธรรม
บันเทิงอาถรรพ์ในธรรม
ให้สามารถรวมใจ
ให้สามารถรวมใจ
ให้หยุดเป็นหนึ่งได้
ให้หยุดเป็นหนึ่งได้
ได้เข้าถึงซึ่งพระธรรมกาย
ได้เข้าถึงซึ่งพระธรรมกาย
ได้สำเร็จวิชาศักดิ์สิทธิ์
ได้สำเร็จวิชาศักดิ์สิทธิ์
รุ่งเรืองด้วยบุญบารมี
รุ่งเรืองด้วยบุญบารมี
ทั้งรัศมีกำลังฤทธิ์
ทั้งรัศมีกำลังฤทธิ์
มีสิทธิเฉียบขาด
มีสิทธิเฉียบขาด
ให้สามารถปราบมารประหารกิเลส
ให้สามารถปราบมารประหารกิเลส
ตราบสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ
ตราบสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ
เข้าสู่นิพพานเทิน
เข้าสู่นิพพานเทิน
นิพพานปัจจโยโหตุ